คนที่กำลังหางานดูซิว่าจะเป็นอย่างไรน่าจะได้งานทำไหมปั๊บไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตัดสินใจนะครับในเรื่องของการที่เรามั่นใจแล้วก็ทำเลยนะครับมั่นใจแล้วทำอย่างเต็มที่อย่าไปเกรงกลัวอย่าไป กังวลใจจนเกินไปไพ่ขึ้นทลายกำแพงความกลัวของตัวเองเนี่ยออกไปให้ได้นะครับและสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการขอเนี่ยไม่ใช่เราไปขอทานนะไม่ใช่คือเราเนี่ยตั้งใจอะไรไว้แล้วเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่นะครับสิ่งที่เราปรารถนาจะประสบความสำเร็จด้วยการกระทำของคุณเองนะครับและสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของการที่มาขัดในเรื่องของความสำเร็จของคุณก็คือความชั่งใจของคุณเองนี่แหละนะครับบางครั้งมันกลัวมันกังวลมันเลยชั่งใจนะครับไพ่คือเป็นช่างเลยนะตาช่างแล้วก็ไม่ใช่ว่าอย่าไปชั่งมันเราไม่ควรจะชั่งใจจนเกินไปนะชั่งใจเกินไปมันทำให้เราตัดสินใจอะไรไม่ได้ในห่วงช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการจะได้งานต้องเร่งลงมือทำอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะไพ่แนะนำในเรื่องของการศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติมเสริมในเรื่องของทักษะความรู้ของคุณเองให้เก่งกาจมากขึ้นนะครับและการเรียนรู้เรื่องเฉพาะเจาะจงในเรื่องของความรู้ความสามารถไพ่คือเป็นหมอรักษาเนี่ยหมายถึงความรู้เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณเนี่ยจะไปทำนั่นเองจะทำให้มันเกิดในเรื่องของความสำเร็จที่มันเร็วและง่ายมากยิ่งขึ้นและเร่งรีบลงมือทำโดยทันทีในปัจจุบันอย่ารีรอนะครับอย่ารีรอในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จอย่ารีรอในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเองมันทำไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดของคุณเท่านั้นดังนั้นให้เร่งรีบทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถและความสำเร็จก็รอคุณอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำหรือเป็นราชการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในงานในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันรอโอกาสมากกว่านะครับโอกาสบางอย่างมันก็มาบ้างยังไม่มาบ้างนะบางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจนะครับบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากได้ให้บังเกิดผลบังเกิดสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จนั่นเองนะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังเป็นไปไม่ได้ตามที่เราคิดยังไม่ถึงจังหวะของมันเพียงแค่ว่าในปัจจุบันนี้เราเหมือนต้องวางแผนอนาคตมากกว่านะครับให้คิดว่าเป็นการวางแผนคิดให้มันเป็นสู่อนาคตจะดีกว่านะครับคิดไปสู่อนาคตในเรื่องของการวางแผนว่าในเรื่องงานความก้าวหน้าเราจะเอายังไงดีเราวางแผนในปัจจุบันให้ดีและมันสามารถเป็นไปตามที่เราวางแผนได้เพราะอนาคตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความสำเร็จจากปัจจุบันที่เราวางแผนปัจจุบันที่เรานำในเรื่องของประสบการณ์นำในเรื่องของสิ่งที่ประสบพบเจอและนำมาปรับปรุงและเกิดความเปลี่ยนแปลงและแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับมาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับสิ่งที่ไพ่จะแนะนำมีอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นความหลงไหลนะหลงไหลเนี่ยเป็นพลังงานของการที่บางทีมันเป็นความคิดที่มันมาบดบังนะจิตใจของเรามาบดบังความรู้สึกของเรามันทำให้หลอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันต้องทำอย่างนี้เราจะถูกต้องบางครั้งสิ่งที่มันเป็นความหลงไหลที่ติดอยู่กับสิ่งเดิมๆเนี่ยมันทำให้คุณมองไม่เห็นในเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของการกระทำต่างๆดังนั้นสิ่งที่เข้ามาต้องใช้สติสมาธิมากๆโอ้ไพ่ขึ้นชัดเจนเลยนะดังนั้นการที่เราจะเอาชนะในสิ่งที่เราเป็นความเชื่อเดิมๆที่ว่าเฮ้ยฉันทำอย่างนี้แล้วมันจะได้แต่บางครั้งเหมือนเราผิดพลาดมาเยอะแล้วนะครับเราไตร่ตรองให้ดีนะไพ่ขึ้นนั่งสมาธิมันมีโอกาสที่จะเมื่อนั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันทำให้เราเห็นความเป็นจริงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นทบทวนตัวเองไม่ใช่ว่านั่งสมาธิแล้วนั่ง ว่างๆเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยนะเรามีโอกาสที่สามารถเมื่อเรานั่งสมาธิไปสักแป๊บหนึ่งแล้วและเมื่อสมาธิของเรามีเนี่ยเราจะเห็นมากขึ้นว่าวันนี้ฉันเป็นยังไงบ้างวันนี้ฉันผิดพลาดตรงนี้พรุ่งนี้จะแก้ไขอย่างไรมันเป็นการที่เรา ไตร่ตรองนะครับเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะมันคือการไตร่ตรองอย่างแยบคายนะครับมีการแยกส่วนว่าวันนี้เราเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราจัดการเรื่องอะไรบ้างวันนี้เราทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะวันพรุ่งนี้ทำยังไงบ้างนะมันเป็นการทบทวนในวันนี้และเรานำมาปฏิบัติใช้จริงๆมันก็ช่วยทำให้ในเรื่องของ สิ่งที่เราทำมันเกิดความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆมันก็สามารถที่จะ สำเร็จได้นะแล้วก็จากความตั้งใจของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับโยกย้ายงานหรือคนที่เบื่องานเนี่ยจังหวะในช่วงนี้ดีไหมดูซิ สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรโอ้ไพ่ขึ้นเป็นชะงักปักหลังเลยนะถามว่าดีไหมมันก็ยังมีผลเสียอยู่นะเนี่ยมันต้องมีการแต่งเติมมันต้องมีการปรับให้ดีไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่ตัดสินใจมันก็มีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันดังนั้นมันอาจจะมีเรื่องของการที่มันยั่วยุนะครับยั่วยุว่างานตรงนี้ดีมากๆเลยนะงานตรงนี้มันโอเคสุดๆเลยนะงานตรงนี้มันอย่างนู้นอย่างนี้ร้อยแปดพันเก้าก็ต้องระวังนะครับต้องระวังในเรื่องของการคิดไตร่ตรองให้ดีในการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะถูกหลอกที่จะไปทำงานตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้คิดว่าดีกว่าแต่กลับกลายไม่ดีไปกว่ากันเลยกับจากงานเดิมต้องระวังให้ดีอะแล้วถ้าไม่เปลี่ยนแปลงล่ะไพ่ขึ้นเป็นการตัดสินใจนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วการจัดการในงานที่มีอยู่เดิมเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นได้มีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะจัดการไม่เรียบร้อยและเมื่อเราออกไปแล้วจากที่ทำงานเก่าเนี่ยมันทำให้เรากังวลใจเฮ้ยฉันยังทำไม่เต็มที่เลยแล้วฉันออกไปแล้วอะมันก็ไม่รู้มันเหมือนยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าฉันทำได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ตรงนี้เลยนะครับก็ทำในสิ่งที่ตัวเองควรจะทำเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับในเรื่องการกระทำต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองเนี่ย คิดอย่างไรมากกว่ามีความสุขกับสิ่งไหนมากกว่าในเรื่องของการทำงานนะดังนั้นไพ่โน้มเอียงว่าในช่วงนี้คิดเยอะๆแล้วกันสำหรับคนที่จะเปลี่ยนงานนะครับถ้าคิดไตร่ตรองมาดีแล้วแล้วดูแล้วว่ามันดีจริงๆกับตัวเราก็คิดเยอะๆนะแล้วสามารถไปได้แหละแต่มันก็ยังเกิดผลเสียซะส่วนใหญ่ไพ่โน้มเอียงไปทางที่เราอยู่จุดเดิมก่อนแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยมาช่วยเหลือในเรื่องธุรกิจแล้วก็เกิดจากการกระทำของตัวคุณเองด้วยที่จะส่งเสริมในเรื่องธุรกิจให้มันปังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับในเรื่องต่างๆมันเริ่มเกิดสิ่งดีเนี่ยเข้ามาตามมาในเรื่องของการกระทำต่างๆให้เกิดผลสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นภาพของการแต่งงานไปถึงความสำเร็จก็ได้ความสวยงามก็ได้คิดสิ่งใดมันก็สามารถทำแล้วมันไปต่อหรือต่อยอดได้ในเรื่องของธุรกิจก็ถือว่าดีนะแต่ก่อนที่มันจะดีเนี่ยมันเกิดจากการไตร่ตรองเกิดจากการทำแล้วเกิดความรู้ความสามารถเกิดความสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะครับและแถมมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือด้วยนะครับเราควรระวังนะครับเรื่องอะไรบ้างไพ่จะแนะนำอะไรบ้างดูซิ ในเรื่องของสิ่งที่เป็นธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการพบปะผู้คนนะในเรื่องของการติดต่อประสานงานในเรื่องของการได้รับลูกค้าที่มันมากขึ้นเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเราก็ต้องจัดสรรให้ดีแล้วกันไพ่ขึ้นเป็นการรอคอยมันก็มีโอกาสที่ถ้าหากคุณได้ไปปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าหรืออะไรบางอย่างที่เขารอคอยสินค้าจากคุณนะมันอาจจะเกิดผลเสียถ้าหากเราจัดระบบตัวเองไม่ค่อยดีในเรื่องของ การกระทำต่างๆที่มีต่อคนที่มาติดต่อประสานงานกับธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากการสื่อสารได้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้โฟกัสจุดนั้นๆหรือทำให้มันเกิดผิดพลาดมันเกิดผลเสียกับเรื่องของธุรกิจของเรานะครับก็ต้องมีการเกิดการตรวจสอบรอยโหว่ช่องโหว่นะครับเรื่องต่างๆที่มันสามารถบังเกิดขึ้นได้นะดังนั้นไพ่ที่ขึ้นดูหนังดูซีรีส์เนี่ยมันหมายถึงการเมินเฉยนะครับเมินเฉยในสิ่งที่มันเราไม่ได้มองจุดนั้นและเราก็มัวจะไปโฟกัสเรื่องอื่นดังนั้นเราจงมองให้กว้างๆก็แล้วกันในเรื่องธุรกิจจะได้ไม่เกิดปัญหาที่จะตามมานั่นเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของสำหรับนะครับในเรื่องของคนที่จะทำธุรกิจนะต่อเติมเสริมหรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆจะทำได้ไหมในห้องช่วงนี้ดูซิสำหรับคนที่ทำในช่วงนี้เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องกุญแจนะครับแล้วไพ่ขึ้นเป็นบัณฑิตนะหมายถึงเรื่องของโอกาสที่มันเข้ามาสามารถทำได้เหมือนกันอิสระในการทำด้วยนะครับก็ทำแล้วก็ไม่มีปัญหานะในเรื่องของการลงทุนต่างๆขึ้นอยู่ว่าคุณจะคว้าเงินในอากาศได้หรือเปล่านะมันอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ย มันเหมือนเงินก็เหมือนอยู่บนในอากาศใครมีความรู้ใครมีความสามารถและช่องทางโอกาสของคุณเองเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับนั้นคว้าได้เต็มที่นะครับเพราะว่า นกก็เปรียบเหมือนเงินได้นะ มันสามารถจับได้ง่ายมากๆเลยโอกาสคุณมาแล้วโชคดีมากๆนั้นก็สามารถที่จะคว้าเงินคว้าทองนะครับโอกาสต่างๆในเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจในช่วงนี้ก็สามารถทำให้ปังได้เหมือนกันถ้าหากไม่ทำล่ะ ไม่ทำไพ่ขึ้นว่ามันก็ชั่งใจนะครับว่าเฮ้ยมันเสียดายนะมันยังไงนะโอกาสมาถึงมือขนาดนี้แล้วจะเก็บมือหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีดังนั้นมันเป็นการปฏิเสธที่คุณรู้สึกเสียดายนะครับในเรื่องของการที่ไม่รับโอกาสณตอนนี้มันก็ทำให้แบบรู้สึกกังวลใจเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเหมือนมันเห็นอยู่แล้วแล้วเราไม่ทำและโอกาสมันมาและเวลาเราก็ได้ด้วยนะครับก็ดูให้ดีก็แล้วกันนะสำหรับคนที่โอกาสมาก็คว้าเอาไว้แล้วทำให้เต็มที่ก็แล้วกันด้วยความรู้ศักยภาพที่คุณมีคุณทำได้อยู่แล้วนะครับไพ่โน้มเอียงอยู่แล้วว่ามันทำแล้วมันปังด้วยซ้ำไปนะครับเป็นพลังใจให้